อย่าฆ่ามัน
ของท่าน
อย่าอย่าถีบอย่าฆ่ามัน
มีใครมาดูนะ
อย่าฆ่า
คือครั้งที่แล้วสู้ไอ้ราชไม่ได้ไม่เป็นไรแต่สิ่งที่คุณต้องการคือไว้ราชบุตรเชิญจะไม่ให้เสด็จพ่อพูดได้เชิญครับ
เฮ้ยไอ้ราชันยังไม่ตายเหรอวะ
ราชันอีกแล้ว
ใครราชันวะ
กูเป็นใครไม่สำคัญแต่คนชั่วอย่างมึงไอ้พวกหมาหมู่เก่งจริงตัวตัวสิวะฆ่ามัน
น้องชายระวังตัวนะ
มันมีมีด
กลัวอะไรอ่ะ
มันมีมีดกูมีไม้
กูให้มึงไอ้ตัวเนี้ย
ได้
คนเร็วๆอย่างมึงเนี่ยต้องเจอคนจังไรอย่างเพื่อนกู
ไอพี่จะสองมากที่หายยิงกูดักไปหา
มึงแน่ใจเหรอเจอกู
มึงชั่วๆมึงรังแกเขาไม่ได้เขาไม่มีทางสู้มึงก็ยังทำเขาได้
กูนี่แหละ
มึงอยากจะเจอกูเหรอ
มึงแน่เหรอกูแน่มึงแน่เข้ามาเลย
ระวังตัว
ไอ้บ้า เข้ามา
มึงจะมาชันกับกูเหรอ
แน่ว่าเอา เฮ้ย
เออเข้ามาเลย มาสิวะ
เอา จังหวะเติมให้เขาหน่อยเร็ว บาสสู้กูเชียร์มึงบาส ไอ้บาสสู้
แน่เหรอ
แน่
เข้ามาเลย
เข้ามาดิ
ไอ้บาสสู้ คุณแผน
อาจจะไม่ไหวแล้วครับ
ไอ้บาสสู้เขา ไอ้บาสเน้นๆไอ้บาสเน้นไป
ป้าป้า
ไปไหนอ่ะ
ป้าป้า ปีมะม่วงกูแตกแล้ว
เอาเป็นผีเหรอ
ไม่ไหวแล้วพี่กลับเลยพี่
น่าชั่วมา
เอาเดี๋ยวดูคู่นี้ครับ เข้ามาเลย
ไม่บอกกูเลย
ยัง ตามมา เอาละ
ยังไง
ไอ้ มึงเล่นอะไรกันเนี่ย ไอ้มันก็เด้าโชว์อยู่ได้ มึงไม่ได้รู้เรื่องอะไรนะฮะเบล
เรื่องอะไรอีกอะ
เขายิ่งรณรงค์มันอยู่
ลงลงเรื่องอะไร
กระเด้าเนี่ย
ทำไมอะ
มึงก็เด้าฟุ่มเฟือยไปที่หายไม่ดี
กูว่ากูเด้าฟุ่มเฟือย
เออ
มึงไม่ว่ามันบ้างอะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้นี่ก็กระเด้าสิ้นเปลือก
ใช่เหรอ
ได้ได้ ว้ายกูยอมแพ้
มันกลับแล้วเพื่อน
ตายแล้ว
นี่
พี่ลูกชี
ชั่วจริง
เออ
ทำไมผู้ชายคนนี้
ระวังตัว
หน้าตาเหมือนราชันเลย
นั่นเลยเพคะ
ทำไมถึงมีเรื่องแปลกๆแบบนี้
นั่นน่ะสิเพคะ
ราชันบาดเจ็บที่โรงพยาบาลไม่ใช่ไง
นั่นน่ะสิเพคะหน้าตาเนี่ยเหมือนกันมากเลยเพคะ
ไม่ใช่สิ
ไอ้น้อง
นั่นน่ะ
โอ๊ย
เออ
จักรจี
ขับได้กับปลาไหลเนี่ย
เป็นโรคอะไรหรือเปล่าเนี่ยทำไม
เป็นโรคจักรจีจักเดียว
สะดิดสะดิ้งขนาดนั้น ไอ้หนุ่ม
เดี๋ยว
ชะอ้อนชะแอนเป็นเกย์หรือเปล่าวะ
เออ จำอะไรมาโดนได้ฆ่าวะ
ราชันกุนเชียง
ฉันไหนอะ
ฮะ นี่กูบอกให้นะตอนแรกมึงอะทางกุนเชียงเนี่ยกูพูดเลยทั้งเรื่องเนี่ยไม่มีใครรู้จักมึงกับกู
นี่
เฮ้ยจริงเลย
เพคะ
พี่ลูกชิ้น
เพคะ
เพื่อความแน่นอนพี่ไปดูที่โรงพยาบาลสิว่าราชันอยู่ที่โรงพยาบาลหรือเปล่าเร็วเข้า
ได้เลยเพคะ
เร็วพี่ลูกชิ้นวิ่งร้อยเมตร
ไอ้น้องผมมาไวเว้ย
ไปไว
วุ่นวายมากเลยเพคะตอนนี้ราชันอยู่ที่โรงพยาบาลเพคะ
อยู่ที่โรงพยาบาล
ใช่เพคะ
แสดงว่ามีคนหน้าตาเหมือนราชันจริงๆด้วย
ถูกต้องเพคะหน้าตาเหมือนกันเพคะ
ที่พี่เจอที่อยุธยาอาจจะไม่ใช่ราชันก็ได้
มองผิดคนเพคะ
ไม่ใช่เลยสิ
นั่นเพคะ
เออเดี๋ยว เจ้าทั้งสองคนเราจะขอแนะนำตัวให้รู้จักเรานามว่าราชบุตรอัญเชิญเจ้าของแผ่นดินที่เจ้ายืนอยู่
เจ้าเจ้า
เจ้ามีชื่อว่าอะไรกัน
กระหม่อมนามว่าราเชนพี่ค่ะ
เจ้าของ
ไปด้วย
เชียงชุนพะยะค่ะ
ราเชนเชียงชุนฝีมือเจ้าใช้ได้เลยทีเดียวอยากจะเป็นทหารภายในเมืองหรือเปล่า
อยากเป็นพี่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ดีนะ รับคำสั่งจากเราอัญเชิญไปตามจับตัวไอ้ราชบุตรพิชิตมาให้ได้ถ้าหากว่าจับตัวมาได้แล้วก็อยากจะได้อะไรเราอัญเชิญจะยกให้โชคดี
โอ้สบายเลยเพื่อน เข้ามาในเมืองตามหาพี่น้องไม่เสียเปล่า รับใช้ชาติเป็นทหารอีกดีดีดี อย่างน้อยมีดาวประดับป่าด้วย
เดี๋ยวรับคำสั่งเสร็จสับวันนี้จะไปดักคนดัง ตามหาไอ้เบลหน้าชังคำตาคำสั่งทุกเมื่อ ไม่ว่ามึงหนี ไปอยู่ที่ไหนกูจะตามมึงไปทุกทาง
พระเอกนักด้น
หรือมึงไปอยู่ วัดกลาง ตลาดจะล้างไม่เดือ
นี่พระเอกนักด้น
หรือไปอยู่ หนองแห้ว
ลุกอยู่อะไรวะ
มึงคงไม่แคล้ว ถูกฆ่า วันนี้ไอ้เบล คงหมดบ้ามึงคงจะซาไอ้เสือ
ไอ้นั่นยศ
หรืออยู่วัดศักดิ์
ดีมาก
วัดไม้หลวงกูจะไปกระซวกสาวไส้
ไอ้ วัดตะเนินเพื่อน
คงหมดทางหนีเป็นผีโหมใหม่กูจะตามมึงไป ทุกเมื่อ
เออ
จะไล่ล่าตามหาตัว
ไปเรื่อย
กูจะตามให้ทั่วท่าเรือไป
เออไปเว้ย
ไปแล้ว